สวัสดีครับพบกับเป็นต่อรถบ้านพลอยขวัญอีกแล้วนะครับวันนี้ผมมีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับต้องเป็นบอกได้เลยนะครับเป็นรถหรูนะครับที่ลูกค้าทักถามมาเยอะมากนะครับนั่นก็คือ Mercedes-Benz C Class ซี หนึ่งแปดศูนย์ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า คันนี้นะครับผมด้วยราคาที่ตั้งขายอยู่แค่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองและที่สำคัญนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับผม หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เทอร์โบนะครับสี่สูบนะครับผมอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับและที่สำคัญนะครับคันนี้ผมต้องบอกได้เลยนะครับเลขไมล์ใช้งานมาน้อยมากๆนะครับด้วยตัวรถที่เป็นปี สองพันสิบสี่ จดทะเบียนปี สองพันสิบห้า ณ ปัจจุบันนะครับตอนนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ ผ่านไป สิบ ปีนะครับเลขไมล์ลูกค้าใช้งานไปเพียงแค่ เจ็ดหมื่นเก้าร้อย กว่ากิโลเท่านั้นเอง สิบ ปีเฉลี่ยแล้วปีละไม่ถึง เจ็ดพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองด้วยรถที่ สิบ ปีนะครับเลขไมล์น้อยๆแบบนี้สามารถตรวจสอบได้เพราะมีประวัติการเข้าศูนย์ตลอดนะครับด้วยตัวรถที่ สภาพเดิมๆนะครับที่เพิ่งเข้ามาจากลูกค้านะครับผมยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับผมเลยรีบเอามารีวิวให้ดูก่อนเลยนะครับกลัวคุณลูกค้านะครับที่กำลังหารถรุ่นนี้อยู่จะไม่ทันเอานะครับผมผมก็เลยรีบเอามารีวิวให้ดูในวันนี้นะครับเดี๋ยวตามเป็นต่อไปดูในรายละเอียดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมมีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับเป็นรถหรูอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่มีลูกค้าทักหามาเยอะกันมากเลยนะครับผมนั่นก็คือ
แล้วของตัวรถกันเลย
Mercedes-Benz C Class นะครับผมตัวนี้เป็น ซี หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า นะครับด้วยตัวรถที่เป็นสีน้ำตาลนะครับคุณลูกค้าหลายๆท่านอาจจะมองว่าไม่โดดเด่นนะครับถ้าเทียบกับสีขาวสีดำหรือสีเทานะครับแต่ผมบอกได้เลยนะครับว่าสีน้ำตาลแบบนี้ผมชอบมากๆนะครับเวลาขับเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะไม่โหลนะครับและอีกอย่างหนึ่งเวลาโดนแดดเนี่ยตัวรถจะสะท้อนแสงแล้วก็จะเป็นเงางาม สะดุดตามากๆนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ด้านหน้านะครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัว Exclusive นะครับเป็นตัวพิเศษนะครับสังเกตที่กระจังหน้าของเขานะครับกระจังหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นตัวเอกลักษณ์ของตัว Exclusive จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวโลโก้เบนซ์ตรงนี้นะครับผมเวลาถ้าเราสตาร์ทรถนะครับตรงนี้ก็จะเปิดขึ้นมานะครับแต่ถ้าเป็นตัวธรรมดาจะไม่มีแบบนี้นะครับกระจังหน้าจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับตัวนี้ไฟหน้านะครับมีไฟ daytime มาให้ในตัวนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับไฟ daytime ยังขาวใสนะครับไม่เหลืองนะครับสบายใจหายห่วงนะครับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ามีมาให้ถึงสี่ตำแหน่งเลยนะครับแต่ต้องบอกนะก่อนนะครับว่าอันนี้คือรถที่สภาพเพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับเครื่องยนต์ยังอุ่นอยู่เลยแต่ป้ายทะเบียน เลขนี้ลูกค้าไม่ได้ให้นะครับเลยต้องบอกไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวตามไปดูนะครับเห็นไหมครับยังมีร่องรอยนะครับรอยถลอกอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าเจ้าของเดิมนะครับค่อนข้างที่จะเป็นคนมีอายุนะครับและที่สำคัญนะครับข้อดีของรถรุ่นนี้นะครับราคาผมตั้งขายอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบสี่ จดทะเบียนปี สองพันสิบห้า นะครับณเวลานี้นะครับผ่านไป สิบ ปีนะครับรู้ไหมเลขไมล์วิ่งเท่าไหร่ครับเลขไมล์ใช้งานไปเพียงแค่ เจ็ดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับกับ Mercedes-Benz ซี หนึ่งแปดศูนย์ คันนี้นะครับเฉลี่ยแล้วปีละไม่ถึง เจ็ดพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับและนี่ก็คือโดยรวมของตัวรถนะครับนี่ด้านนอกนะครับตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับผม หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับ เป็นเทอร์โบ สี่ สูบนะครับผม ทั้งนุ่มและก็แถมว่าประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ และนี่ก็คือด้านท้ายรถของ Mercedes-Benz คันนี้นะครับ เห็นไหมครับ จุดหลักๆเลยนะครับ เราดูไฟท้ายนะครับ นี่ก็คือไฟท้ายเดิมๆจากโรงงานนะครับ ไม่มีไอน้ำเข้านะครับ อันนี้คือบ่งบอกได้เลยนะครับ ว่าไฟท้ายเดิมๆ บอดี้เดิมๆนะครับ ด้านหลังนะครับ มีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ สี่ จุดนะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีกล้องมองหลังมาให้นะครับสำหรับ ซี หนึ่งแปดศูนย์ คันนี้นะครับ โลโก้เบนซ์มีมาให้นะครับ ฝาท้ายดูครับผม นี่ครับ กว้างมากเลยครับ ห้องเก็บสัมภาระของ ซี หนึ่งแปดศูนย์ คันนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าตัวนี้นะครับผม เป็นตัวรถปี สองพันสิบสี่ จดทะเบียนปี สองพันสิบห้า นะครับผม แต่สภาพโดยรวมนะครับ ต้องบอกได้เลยนะครับ ทั้งภายนอกภายในนะครับ ยังใหม่อยู่เลยนะครับผม พอลูกค้าท่านเก่านะครับ ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ โดยปกติก็คือจะขับแบบไปจ่ายตลาดเท่านั้นเองนะครับผม และลูกค้านะครับก็อยู่ในกรุงเทพนะครับ ไม่ได้อยู่โซนต่างจังหวัดนะครับสำหรับลูกค้าท่านเก่านะครับรถคันนี้มีเล่มนะครับ เป็นรถบุคคลนะครับ พร้อมโอนนะครับผม ซื้อสดไม่มีบวกแวตนะ กับราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หากคุณลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง แปด เจ็ด ห้า หก แปด สาม ห้า นะครับ ส่วนยางนะครับ ตัวนี้เป็นยางมิชลินนะครับผม ขนาด สอง สอง ห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้จะเป็นยางรันฝัดนะครับผม ด้วยปียางนะครับ เป็นปี หนึ่งแปด ก็จริงนะครับ แต่ที่ต้องบอกอย่างนี้นะครับ คือเราสามารถไปเปลี่ยนได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกคือ อันนี้คือสภาพเดิมๆนะครับ และอย่างหนึ่งความต้องการของคุณลูกค้านะครับ ที่ได้มาดูรถคันนี้นะครับ เพราะผมก็ไม่รู้ว่าคุณลูกค้าเนี่ยจะต้องการเอารถคันนี้ไปใส่ล้อแม็กหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยต้องบอกก่อนว่าคันนี้คือยางยังเป็นปี สองพันสิบแปด อยู่นะครับ แล้วส่วนภายในคันนี้นะครับ ภายในจะเป็นสีครีมนะครับผมมีแอร์ด้านหลังนะครับสำหรับห้องผู้โดยสารตอนที่สองนะครับ นี่ครับสภาพเบาะเดิมๆนะครับ แต่ยังมีรอยแบบรอยคราบสกปรกเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ต้องบอกได้เลยว่าตรงนี้เราจะปรับสภาพให้ใหม่นะครับ เพราะว่ารถเนี่ยเราเห็นรถตอนที่ซื้อเข้ามาเนี่ยสภาพเดิมๆแบบนี้คือมันสบายใจครับ เพราะหนึ่งคือเราได้เห็นสภาพเดิมๆจากลูกค้านะครับ เนี่ยครับคราบสกปรกของตัวเบาะต้องบอกได้เลยว่าเล็กน้อยมากๆนะครับ แค่นี้แค่เอาผ้าหมาดๆจุ่มน้ำเช็ดก็ออกแล้วครับผมนี่ครับสำหรับภายในด้านหลังของ Mercedes-Benz คันนี้นะครับผม และนี่ก็คือจะเป็นซอกนะครับ ซอกต่างๆของประตูนะครับผมนี่ครับไล่ตามไปเลยครับ อาจจะมึนนิดนึงนะครับ เพราะวันนี้ผมไม่มีช่างภาพนะครับ อันนี้ผมถือกล้องถ่ายเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันครับสำหรับด้านหน้านะครับ ตัวนี้ครับผมนี่ครับคือจุดเด่นของตัว Exclusive นะครับ จะมีตัว Memory Seat มาให้ สาม ตำแหน่งนะครับ ทั้งด้านฝั่งคนขับและฝั่งคนนั่งนะครับ นี่ครับแผงประตูเดิมๆนะครับ เนี่ยครับรถ เจ็ดหมื่น กว่าโลครับ เราดูง่ายครับผมว่ารถเดิมไม่เดิม รถมีตำหนิหรือไม่มีตำหนิเราดูแค่นี้เองครับ ลูกค้าท่านเก่าดูแลรถมาดีมากๆนะครับ นี่ครับ แผงประตูไม่มีรอยถลอกเลยครับผมนี่ครับไล่มาเลยครับ นี่ครับ คอนโซลก็เช่นกันนะครับคอนโซลก็ไม่มีรอยถลอกเช่นกันนะครับผม คอนโซลด้านหน้าเห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวปุ่มกดต่างๆนะครับก็ไม่มีรอยถลอกเช่นกันนะครับเบาะหนังยังเต่งตึงอยู่นะครับรถสิบปีเนี่ยสภาพขนาดนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่า หายากมากๆนะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ ตัวเบาะนะครับดูตามมือผมไปเลยนะครับ นี่ครับ เนี่ยปีกเบาะไม่มีล้มเลยแต่ก็จะมีคราบเปื้อนเป็นเรื่องปกตินะครับของรถยนต์มือสองแต่ตรงนี้เราปรับสภาพได้นะครับผมนี่ครับ เพราะอันนี้คือผมต้องบอกก่อนคือผมให้เห็นสภาพเดิมๆนะครับคืออยากให้คุณลูกค้านะครับได้ติดตามช่องผมไว้นะครับชื่อช่องว่าเป็นต่อรถบ้านพลอยขวัญนะครับผมเป็นพวกโรคจิตชนิดหนึ่งครับผมที่เห็นรถใหม่ๆเข้ามาแล้วต้องรีบเอามารีวิวครับเพราะอยากให้คุณลูกค้าหลายๆท่านนะครับได้รีบมาเข้ามาดูก่อนนะครับดูก่อนได้สิทธิ์ก่อนคนอื่นครับและการโอนจองก็โอนจองได้นะครับผมผมอาจจะไม่ได้ ดังเหมือนยูทูบเบอร์ทั่วๆไปนะครับแต่การันตีได้เลยนะครับว่าการโอนจองของเราเราโอนเข้าบัญชีบริษัทของเรานะครับไม่ต้องกลัวนะครับผมมีหลักฐานการโอนมีหลักฐานอะไรเงี้ยเราชัดเจนอยู่แล้วครับผมนี่ครับ อย่างที่บอกนะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับโทรมาที่เบอร์ศูนย์ หก สอง แปด เจ็ด ห้า หก แปด สาม ห้าได้เลยนะครับผมเป็นต่อยินดีต้อนรับนะครับผม หรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงและทดลองขับก็ได้นะครับหรือนัดหมายล่วงหน้าก็ได้นะครับผมและนี่เดี๋ยวเราไปนั่งตรง ห้องผู้โดยสาร หรือว่าไปนั่งตรงในตำแหน่งของผู้ขับขี่กันดีกว่าตำแหน่งของผู้ขับขี่นะครับผมจะเริ่มจากพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยจะเป็นสามก้านนะครับผมดูปุ่มกดนะครับผมนี่
และนี่ก็คือในครับ
นี่ยังไม่ได้ชงล้างยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับนี่ปุ่มกดนะครับไม่มีรอยถลอกเลยนะครับผมนี่เห็นไหมครับ นี่ครับดูตามมือผมไปเลยนะครับพวงมาลัยเดิมๆนะครับผมนี่ครับ ฟอกนิดฟอกหน่อยก็สวยงามนะครับและที่สำคัญนะครับคันนี้นะครับเลขไมล์ใช้งานไปเพียงแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูตามตามผมมานี่ครับนี่ครับผมลองกดให้ นี่ครับดูที่เลขไมล์ตัวนี้นะครับ เจ็ดหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเท่านั้นเองเฉลี่ยแล้ว ปีละไม่ถึง เจ็ดพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองครับกับรถคันนี้นะครับกล้ารับประกันนะครับว่าเลขไมล์แท้นะครับตัวนี้เป็นปุ่มกด push start ไฟหน้าเปิดปิดแบบอัตโนมัตินะครับผมนี่ครับ อ่าในส่วนของตัว Entertainment นะครับตัวนี้ไม่มีกล้องหลังนะครับสำหรับ ซี หนึ่งแปดศูนย์ นะครับแต่ส่วนระบบ Air เป็น Air Auto นะครับแยกโซนนะครับผมนี่ครับ ไฟวิทยุนะครับผมสามารถเชื่อมต่อ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ สามารถใช้งานได้หมดนะครับตัวนี้ Air Auto ใช้งานง่ายๆนะครับคอนโซลสวยๆเลยครับตกแต่งด้วยลายไม้ลายไม้ก็ยังสภาพเดิมๆไม่มีถลอกไม่มีตำหนิเลยนะครับผมนี่นาฬิกามีมาให้คลาสสิกสุดๆครับ นี่ครับ แล้วตัวนี้นะครับดูนี่ครับ ตัวควบคุม Entertainment ก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับผมนี่ครับมี นี่ครับเพิ่มเสียงลดเสียงอะไรอย่างนี้นะครับนี่ครับใช้งานได้หมด ที่พักแขนมีมาให้นะครับผมไม่มีรอยถลอกเช่นกันนะครับตัวเบาะก็เดิมๆนะครับไม่มีรอยแตกไม่มีรอยย่นเช่นกันนะครับสำหรับเบาะผู้นั่งหรือผู้ขับขี่นั่นเองครับผม เดี๋ยวเรามาดูแผงข้างกันดีกว่าครับนี่ครับ Memory Seat มีให้นะครับ Central Lock ล็อกกระจกมีให้นะครับกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับแล้วที่เปิดฝาท้ายจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับ